เราทุกคนควรศึกษาประมวลกฎหมายไว้บ้าง ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เรียนนิติ หรือจบไปเป็นทนาย สอบเป็นอัยการ พอถ้าเรารู้กฎหมายไว้ก็เป็นผลดีต่อตัวเราเอง จะได้รู้สิทธิ์และขอบเขต มันคือสิ่งที่เราได้มาตั้งแต่กำเนิด และเลื่อนขั้นตามอายุ สิ่งที่เราทำบางอย่างอาจจะไม่ผิดในประเทศเรา แต่อาจจะข้อหาหนักในบางประเทศ กับรวมกฎหมายแปลกๆรอบโลก part ที่2ยอมรับมาเถอะว่าพวกคุณน่าจะเคยแอบฉี่ในสระว่ายน้ำ แต่สมัยนี้ต้องระวัง เพราะพวกเขาจะมีสารที่ทำให้คนแอบฉี่ น้ำจะออกมาเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงิน ถูกจับปรับได้ สระว่ายน้ำก็ยังพอเข้าใจ แต่ที่ประเทศโปรตุเกสห้ามฉี่ลงทะเลเด็ดขาด เนื่องจากความสะอาดและสภาพแวดล้อม เช่นเดียวกับห้ามทิ้งขยะหรือสูบบุหรี่ตามชายหาดนั่นแหละ ถ้าปวดฉี่ก็ให้ขึ้นจากทะเลไปหาห้องน้ำอย่างคนมีอารยธรรมเขาทำกันแต่ถามจริงๆ ทะเลก็เค็มอยู่แล้ว ถ้ามีคนแอบฉี่จริงๆ ใครจะไปรู้ แอดเคยไปสิงคโปร์ ประเทศเขาสะอาดจนน่าประหลาดใจ แล้วมาทราบว่าสิงคโปร์ห้ามเคี้ยวหมากฝรั่ง ใครเคี้ยวจะถูกจับปรับมากถึง 1,000 สิงคโปร์ดอลลาร์ หรือสูงถึง 25,000 บาทเลยทีเดียว เพราะที่ผ่านมาเคยมีคนเอาหมากฝรั่งไปอุดรูกุญแจไปป้ายกล่องจดหมาย ใต้เบาะรถเมล์หรือแม้กระทั่งเอาไปบ้วนไว้บนปุ่มลิฟต์ก็มี ห้ามแม้แต่โฆษณาหมากฝรั่ง บังคับใช้ตั้งแต่ปี 1980 ทางการต้องเสียงบประมาณปีละ 125,000 สิงคโปร์ดอลลาร์ หรือประมาณ 3 ล้านบาท เพื่อทำความสะอาดหมากฝรั่งนี่แหละ สิงคโปร์เขายังใช้การลงโทษแบบเฆี่ยนอยู่ ซึ่งเคยมีต่างชาติไปเที่ยวและพ่นสเปรย์ ปรากฏว่าเดินไม่ได้ตั้ง2 อาทิตย์ ถูกจับได้โดนเฆี่ยน เมาไม่ขับคงไม่ต้องบอก ได้ยินแทบทุกวัน แต่ก็ยังมีคนทำอยู่ แต่ที่ประเทศสกอตแลนด์ นอกจากจะมีกฎหมายเมาไม่ขับแล้ว ยังมีเมาห้ามขี่วัวอีกด้วย ไม่ใช่แค่วัว ม้าด้วยครับ เพื่อป้องกันคนกวงติง ห้ามขับเครื่องจักรไอน้ำด้วย แค่นั่งเฉยๆก็ไม่ได้ แบบมัดมือชก ให้กลับบ้านไปนอนอย่างเดียว มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 1872 เพราะคนสกอตแลนด์คอแข็งกินเหล้าเก่งมากๆห้ามขี่วัว ม้า และเครื่องจักรไอน้ำ งั้นลองขี่นกกระจอกเทศดู ถ้าคุณมีสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยง คุณจะเลี้ยงระบบเปิดหรือระบบปิดก็แล้วแต่ แต่ที่กรุงโรมต้องเลี้ยงระบบปิดเท่านั้น และถ้าคุณไม่ยอมพาหมาของคุณออกมาเดินเล่น มีสิทธิ์ถูกปรับมากถึง 625 ดอลลาร์ หรือประมาณ 20,000 บาทบังคับอย่างน้อยวันละ1ครั้ง ไม่งั้นถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์กักขังหน่วงเหนี่ยว และถ้าทำผิดซ้ำซาก เขาจะยึดหมาคุณ และหาผู้อุปถัมภ์ที่พร้อมมารับเลี้ยงไป นอกจากหมาแล้ว ปลาทองก็เช่นกัน ห้ามเลี้ยงในโหลเด็ดขาด ต่อให้เลี้ยงปลาทองแค่ตัวเดียว ก็ต้องใช้แท้งปลาขนาดเริ่มต้น โดยปกติแล้วมือถือค่าโรงงานเวลาถ่ายรูปจะมีเสียงแชะเหมือนชัตเตอร์ ซึ่งเราจะไปปิดเสียงหรือไม่ปิดก็ตามสบาย แต่ที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีห้ามปิดเสียงถ่ายรูปมือถือเด็ดขาด ถือว่าผิดกฎหมาย เพราะสองประเทศนี้มีปัญหาเรื่อง stalker พวกแอบถ่ายรูปเยอะมากๆ มือถือที่ผลิตในสองประเทศนี้จะไม่สามารถปิดเสียงชัตเตอร์ได้เลย ถ้าใครจงใจไปปรับแต่งให้มันไม่มีเสียงจะถูกจับและค้นทุกอย่างในมือถือ รวมไปถึงขอหมายศาลตามไปค้นคอมที่บ้านเลย ป้องกันการแอบถ่ายใต้กระโปรงบนรถไฟ รถเมล์และในห้องน้ำ เป็นกฎหมายด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์สำหรับท่านผู้หญิงโดยเฉพาะ ซึ่งถือว่าดีมากๆ สมมุติว่าเราเปิดเพลงของศิลปินคนไหนสักคนบนรถก็ฟังได้ตามสบาย แต่ถ้าคุณดันเป็นคนขับรถแท็กซี่ในฟินแลนด์ เปิดเพลงศิลปินคนไหน ตอนรับผู้โดยสารต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ศิลปิน ถึงแม้ว่าจะเป็นวิทยุไม่ได้ไร้แผ่นหรือต่อตรงจากมือถือก็ตาม แต่เขาไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น เขาให้จ่ายเหมารายปีแค่ 22 ยูโร หรือประมาณ 850 บาท ซึ่งฟินแลนด์มีแท็กซี่จดทะเบียนแค่ 9,500 คันเท่านั้น คนขับแท็กซี่ทุกคนไม่เห็นด้วย และเลือกที่จะปิดวิทยุไว้ตลอด เพราะไม่อยากเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ สมาคมแท็กซี่ให้เหตุผลว่ามาเก็บพวกตูแล้วทำไมไม่เก็บพวกร้านอาหารผับบาร์ที่เขาเปิดเพลงเหมือนกัน การดูดวงดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง อย่าไปปักใจเชื่อ 100% ยิ่งถ้าผู้หญิงนี่หนักเลย หมอดูบอกว่าไปกันไม่รอดก็ชิงบอกเลิกตัดหน้า เรื่องพวกนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยในรัฐแมรี่แลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกา การอ่านฝ่ามือ ดูไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ลูกแก้วทำนายอนาคต อะไรก็ตามที่เป็นการดูดวงทำนายอนาคต หรือติดต่อวิญญาณทั้งหมดถูกแบนจากรัฐนี้ ถ้าถูกจับได้ปรับ 500 ดอลลาร์ หรือ 17,000 บาท และติดคุกนาน 1 ปี เพราะพวกเขาถือว่าเป็นการหลอกลวงชี้นำคนอื่นไปในทางที่ผิด ไม่ต้องดูดวงหรือทำนายอะไรหรอก ใช้หลักคณิตศาสตร์ความเป็นไปได้นั่นแหละ เช่น ผมขอทำนายว่าจะมีผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ อสังหาริมทรัพย์จะแพงหรือไม่แพงก็ขึ้นอยู่กับทำเล สังเกตจากรอบๆ ถ้ามีห้าง โรงพยาบาล โรงเรียน รถไฟถึงก็จะแพงเป็นธรรมดา แต่แค่นั้นไม่เพียงพอสำหรับรัฐไวโอมิงในสหรัฐอเมริกา ถ้าคุณซื้อตึกแถว ทาวน์เฮาส์ บ้านเดี่ยว หรือคอนโด คุณจำเป็นต้องแขวนรูปที่มีมูลค่าคิดเป็น 1% ของมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด เช่น ซื้อบ้านมา 1 ล้าน ก็ต้องแขวนรูปที่มีมูลค่าอย่างน้อย 10,000 บาทฟังดูแปลกๆ แต่ถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ศิลปินและนักวาดอิสระดีนะ เหมือนบังคับตกแต่งบ้าน พูดตามตรงเลยว่าต่อให้ผมอายุ 30 แล้ว แต่ทุกครั้งที่ไปเที่ยวทะเล ก็ยังอยากก่อปราสาททรายอยู่ดี แต่มันจะทำให้คุณเสียเงินตั้งแต่ 130 ยูโร ไปจนถึง 1,500 ยูโร หรือตั้งแต่ 5,000 บาท ไปจนถึง 60,000 บาทเลยทีเดียว ในประเทศสเปน ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย หมายถึงห้ามผู้ใหญ่ใช่ไหม ไม่ใช่ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ห้ามก่อปราสาททรายทั้งหมด กฎนี้มีมาตั้งแต่ปี 2016 พร้อมกับการห้ามปิ้งบาร์บีคิวบนชายหาด เนื่องด้วยความสะอาดและควันรบกวนผู้อื่นกับเสี่ยงเกิดไฟไหม้ ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
บูไม่สนุกเลยบู
ตามความเชื่อของชาวพุทธ มนุษย์ทุกคนนั้นต้องเวียนว่ายตุยเกิด เราน่าจะเคยได้ยินข่าวที่ผ่านมา มีคนอ้างว่ากลับชาติมาเกิด ชาติที่แล้วเป็นนู่นเป็นนี่ เพ้อเจ้อ ลองไปอ้างแบบนั้นกับประเทศจีนดูสิ พวกเขาไม่อนุญาตให้เวียนว่ายตุยเกิดครับ โดยไม่รับอนุญาต โดยเฉพาะคนทั่วไป แต่ถ้าเป็นพระทิเบต ทำคุณงามความดี เลื่อมใส เผยแพร่คำสอนมากมาย ทางการอาจจะพิจารณาให้คุณกลับชาติมาเกิดได้กฎหมายข้อนี้มีแต่เหมือนไม่ได้บังคับใช้ เพราะจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขากลับมาเกิดจริง หรือแค่อ้างเพื่อเรียกร้องความสนใจ เราต่างรู้ว่า Bigfoot หรือ Sasquatch ไม่มีอยู่จริง คนท้องถิ่นสวมชุดแพร่ข่าวกันเอง เพื่อกระตุ้นให้คนมาท่องเที่ยว เช่นเดียวกับบั้งไฟพญานาค ถ้ามันไม่มีอยู่จริง ก็คงไม่มีกฎหมายคุ้มครอง ผิดที่ประเทศแคนาดา รัฐบริติชโคลัมเบีย ห้ามทำอะไรกับ Bigfoot เด็ดขาด ห้ามทำอะไรในที่นี้คือ ห้ามทำร้ายในทุกๆทาง รวมไปถึงการขับรถชนหรือยิง มีมาตั้งแต่ปี 1800 ให้เหตุผลว่ามันเป็นสัตว์หายากและใกล้สูญพันธุ์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่แต่งชุดซะเอง ก็เลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ด้วยการห้ามไม่ให้ไปยุ่งกับมันเลยจะดีที่สุด ไม่งั้นโดนปรับสูงถึง 250,000 ดอลลาร์ เช่นเดียวกับในรัฐวอชิงตัน แต่ในแคนาดาไม่มีใครสนใจจะตามหาและพิสูจน์ มีแต่อเมริกาเท่านั้นแหละ ซึ่งไม่รู้กฎข้อนี้มีไปทำไม แอลกอฮอล์อาจทำให้เราสติไม่เต็มร้อย ทำอะไรไม่คาดคิด อย่าเอ่ยถึงการเมาและขับเลย เพราะมั่นใจว่าทุกประเทศมีกฎหมายข้อนี้หมด แต่ที่ประเทศโบลิเวียมีกฎหมายข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ห้ามผู้หญิงที่แต่งงานแล้วกินไวน์เกิน1แก้วเด็ดขาด ถ้าคุณโสดจะจัดทั้งลังก็ตามสบาย แต่ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่กินได้แค่แก้วเดียวเท่านั้น ป้องกันเมาแล้วไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีตัวเอง สามีมีสิทธิ์ฟ้องหย่าได้ ถ้าเห็นภรรยาตัวเองดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะ แต่ที่ตลกก็คือเขาห้ามแค่ผู้หญิงไง สาวๆหลายท่านได้ยินข้อนี้อาจจะรู้สึกไม่แฟร์และไม่เท่าเทียมเอามากๆ ถ้าปวดตดก็ปล่อยไปเลย อย่าอั้นไว้มันไม่ดีต่อสุขภาพ แอบเนียนๆ อย่าให้เสียงเล็ดลอด มันจะกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆในมาลาวี เพราะการตดถือว่าเป็นการสร้างมลพิษทางอากาศ แต่กฎข้อนี้ไม่หนักถึงขั้นถูกจับปรับ แต่ตำรวจจะตักเตือน กฎหมายข้อนี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เพิ่งมามีเอาตอนปี 2011 เขาน่าจะบังคับให้คนไปตดในที่โล่งอากาศถ่ายเท เพราะมันห้ามกันไม่ได้ บังคับใช้เฉพาะที่ อย่างเช่นในลิฟต์หรือบนรถเมล์ที่แออัด อย่าลืมกระแอมไอเบาๆ เพื่อกลบเสียงตดกันด้วยล่ะ กฎหมายนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ผมเป็นเด็กยุค 90 Gen Y สมัยนั้นถ้าคุณอายุ 15 ก็สามารถซื้อเบียร์ดื่มได้แล้ว แต่ก็มีเด็กอายุ 15 เมาแล้วขับชนคนเสียชีวิต เขาก็เลยเพิ่มเป็น 18 แต่ก็มีคนอายุ 18 เมาแล้วขับชนคนเสียชีวิต และเขาก็เพิ่มเป็น 20 นั่นคือล่าสุด จะสังเกตได้ว่าสังคมเราปลาตายตัวเดียวเน่าทั้งบ่อ คนส่วนมากต้องมารับกรรมจากผลพวงที่คนส่วนน้อยทำลงไป จะทำอะไรก็เชิญครับ ขอแค่อย่าทำคนอื่นเดือดร้อน อย่ารู้กฎหมายแปลกๆเหล่านี้คนเดียว แชร์ให้เพื่อนๆของคุณรู้ด้วย กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแค่เพียงเดือนละ 20 บาท พบกับกฎหมายแปลกๆได้อีกใน EP 3 สวัสดีครับ